คือ อันเนี้ยอันที่นั่งเมื่อกี้มันหนักกว่าตอนที่ไปโดนเขาสาด
อืม
เอา ไปแล้ว
น้อยใจละ
น้อยใจน้อยใจใจน้อยใจน้อย
น้อยใจ ไม่ได้กินด้วยไม่ได้ลงน้ำด้วยน้อยใจละ แมกนัมของข้า แมกนัมของข้า ข้าจะกินแมกนัม